ทุกคนวันนี้ ผมจะมาเปิดหน้าให้ทุกคนดูแบบจะจะเต็มเต็มๆนะครับ ไม่ไม่กี่อีกเออเร็วๆนี้นะครับ ผมจะ เปลี่ยนจากวันร้องเพลง เป็นวันที่ผมแคสเกมนะครับ แล้ววันที่ผมร้องเพลงเนี่ย ผมจะปะผมจะเอาไปทำในคลิปเต็มแทนนะครับ อ่า เมื่อผมทำในคลิปเต็มเสร็จแล้วนะครับ แล้วถ้าผมทำในคลิปเต็มได้แล้วรวมกับที่แคสเกมผมก็จะทำในคลิปเต็มด้วยดีกว่านะครับ อ่า ก็น่าจะดีเลยนะครับ ผมขอเปิดหน้าทุกคนดูด้วยนะครับ นี่นะครับคือหน้าของผมแล้วนะครับ ทุกคนน่าจะได้เห็นหน้าของผมแล้วนะฮะเนี่ย หน้ากากนะฮะ นี่อะไรกับที่ก็เหมือนดูดิฮะ ซอสเฟ